เกมนี้ด่านนครไม่เคยหลับไหลนะครับ เล่นเป็นผู้ป่วยเจอกับ Jack the Ripper เกิดตรงสามไม้แมวนะครับ เป็น key hunter เกิดที่เกชานะครับ เวลาเล่นเราต้องพยายามที่จะรู้จุดเกิดนะ เพราะว่าถ้าเรารู้จุดเกิดนะครับ แล้วเราเป็น key เราสามารถหลบเลี่ยง hunter ได้ เหลี่ยมนี้ผมจ่ายสลิงก่อนเลยนะครับ ไม่งก มาโล่งๆครับ แล้วเดี๋ยวพับไม้ฉีกต่อ ถามว่าเล่นหลังบ้านได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่ายังไม่อยากไปวัดหมอกสักเท่าไหร่นะ ผมเอาระยะไว้ก่อน พยายามมองหลังเรื่อยๆนะครับ จ่ายได้จ่ายนะครับ ไม่ต้องกักนะครับ จ่ายเลยนะ กลับมาที่บ้านริมอีก แล้วก็พยายามมองหลังด้วยนะครับ เล่นเจอกับ hunter ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะครับ มองหลังไว้ได้เปรียบนะครับ ยิ่งเป็น Jack the Ripper แล้วด้วย บางทีเขาจะมาตีหมอกเรานะครับ อันนี้ฟาดไม้ไปหนึ่ง step จะยัดไม้นะ ตอนนี้สลิงเราเหลือ1สลิงนะครับ อันนี้เราก็จะได้มาเล่นไม้หลังบ้านละ พาปิก hunter มี blink แล้วนะครับ อันนี้เราเหลือสลิงสุดท้ายนะครับ ง้างมองไปด้วยเราจะเอาหมอกเรานะครับ เรามองหลังอยู่ จังหวะนี้แข็งแข็งแล้วก่อน แข็งแข็งแล้วจ่ายเลยนะ จ่ายเข้าไม้นะครับ บางทีเนี่ยเราเล่นเป็นผู้ป่วยเราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเหลี่ยมสวยตลอดนะ เอาเหลี่ยมที่เอาชีวิตรอดได้เข้าแมทได้ก็พอแล้วนะครับ รักษาระยะเอานะโอ้อันนี้ผมพับไม่ทันนะครับ ต้องเสีย1แผลนะ พับกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไป อย่างน้อยคือให้เขาเดินอ้อมมาสักนิดนึง เขาเลือกที่จะพังไม้นะครับ ผมตัดสินใจมาขึ้นบนบ้านกลางแล้ว เดี๋ยวจะไปเล่นสุสานนะ มองตรงรูนิดนึงนะ ขึ้นตามมาไหม อย่างนี้ขึ้นตามมานะครับ โดดเลยนะไม่รอแล้ว บาย ตอนนี้สลิงหมดนะครับ พยายามมองหลังไปด้วย แต่คือระยะเนี่ยคือผมเข้าไปตรงหน้าต่างไม่ทันอยู่แล้ว ถ้าเขาจะวิ่งมานะ แล้วอันนี้ตีหมอกใจร้อนนะครับ อันนี้จะมาตีดักเรา ถามว่าเราโดดได้ไหม เราก็โดดได้ แต่โดดได้น่าจะแตกนะครับ อันนี้เรียกเพื่อนมาช่วยแล้วนะ เรียกเสากันมาช่วยแล้ว แล้วตีมาไม่โดนนะ หมายถึงว่าคิกเก็ตนะครับ เราก็ล้มลงไปนะ แล้วก็จับนะครับ อันนี้ก็พยายามกดให้เราอยู่นะ แล้วตัดสินใจจ่ายบิงเพื่อจะหลบลูกคิกเก็ตเลยนะครับ เพื่อจะเอาเรามาวางนะ ก็วางตรง หน้าสุสานนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะให้ เพื่อนเข้าช่วยนะ ตอนนี้เสากันก็อยู่ไม่ไกลนะ อยู่คอยดูแลเราหลังจากที่ออกมาจากเก้าอี้นะครับ เวลาเรานั่งเก้าอี้นะ เราก็ต้องพยายามมองด้วยว่าเครื่องเหลือแอเรียประมาณไหน แล้วเราควรจะไปตายที่ไหนนะครับ อันนี้เสากันเข้ามาจะมาช่วยนะ เมอร์เซนนะครับ เข้ามาช่วยโดนหมอกไปแต่ว่า hunter ตีเก้าอี้นะครับ อันนี้มาช่วย OB นะครับ แล้วเหลี่ยมนี้คือผมไม่รอดนะครับ ผมก็โดดเข้ามาในนี้เลย แล้วเสากันเรียกนะ บอกว่าอยู่ตรงหน้าต่างได้นะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ hunter จะตีเอา skill เพิ่มนะครับ แล้วก็ไม่ให้นะ อย่าไปแจก ถ้าสมมุติเหลี่ยมที่มันเลี่ยงได้ไม่ต้องแจกก็อย่าไปแจกนะครับ อันนี้มีปิดหน้าต่างนะ แต่ไม่ใช่ปัญหานะ เดี๋ยวให้เสากันรอแฟมนะครับ jack ก็จับมาแล้วก็ป๊อกเข้าไปครับ แต่ตรงนี้ปิดหน้าต่างอยู่นะ เราโดดไม่ได้ครับ ตีหมอกมาไม่โดนนะ ตีตัวยังไงก็ไม่รอดนะ รออีกนะครับ ยังได้อีก step หนึ่ง นะดูมุมเฉากันนะ เล็งปุ๊บ ปอกเข้าไป เราก็หนีออกมา เหลือ2เครื่องนะครับตอนนี้แต่เหมือนว่าเพื่อนจะไม่ได้ซ้ำเครื่องของคิกเก็ตนะครับก็เครื่องมันเลยช้านิดนึงนะครับอันนี้ก็มองหลังหลบหมอก เสากันเอาหัวรับให้นะครับรับให้1ฮิตนะเราก็วิ่งตรงอย่างเดียวละ เครื่องเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับ เยอะอีกสักนิดนึง ลงมาเหลี่ยมนี้นะครับ จริงๆทางแคบๆนี่ถ้า jack ตีหมอกแม่นๆนี่เราแตกอยู่เหมือนกันนะครับ เราง้างตีมาตอนนี้หมอกในมือมาแล้วนะครับอันนี้หลบไม่ทันนะครับสปินไม้หลบไม่ทัน เครื่องมันขาดอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนไม่ได้ไปซ้ำเครื่องเดิมนะแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ เอามาวางข้างสุสานนะ เดี๋ยวรอ Mercenary มาดึงให้นะครับ ปั่นกันรัวจัดนะ 200% 300% นะ <laughs> คือจริงๆเรียกได้ว่ามัน500แล้วนะถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์เครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็หาที่เล่นนะเพราะว่า ตอนท้ายเกมเราไม่เหลือ item นะครับเราก็ต้องพยายามหาที่ตายให้มันเสียเวลาที่สุดนะครับสำหรับ hunter เพื่อให้เพื่อนไปเปิดประตูนะ โอเคครับโดนหมอกมา นิ่งๆครับนิ่งๆแล้วก็ดึงไป โอเคครับตีไปโดนเมอร์เซนนะยังติดเครื่องไม่ได้นะครับเพราะว่าเมอร์เซนเลือดยังรีไม่ได้นะครับถ้าติดไปนี่คือเมอร์ล้มนะเราก็ต้องพยายามวิ่งก่อน เดี๋ยวเข้าไม้ดีกว่าครับไม้ซ้ายขวา มีหุ่นจะมาช่วยบล็อกด้วยนะครับแล้วก็ตีมาติดเลยนะ อันนี้เขาจะมาดักเรานะครับเล่นไม้นี้ก่อนนะ พับไป โอ้โหถึงก็ต้องจ่ายบิงมาปิดงานนะครับหลุมอยู่ที่กลางแมป อันนี้นั่งเราก็ตายแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนเซตประตูเรียบร้อยแล้วมีแค่เมอร์เซนเนี่ยที่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ มีหุ่นมาล่อนิดๆนะครับล่อหู ก็เป็นเกมออก3ไปนะครับเกมนี้
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 건 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉 잉잉 비동사 플러스 ing LOV를 붙.